พาชมบรรยากาศกรุงปารีสของฝรั่งเศส นักกีฬาโอลิมปิกเตรียมท้าลมร้อน หลังฝนตกระหว่างพิธีเปิด พาไปรู้จักเหรียญรางวัลจากหอไอเฟล บรรยากาศกรุงปารีสของฝรั่งเศสคึกคัก นักกีฬาแต่ละประเภทกีฬาเตรียมท้าลมร้อน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนตกระหว่างพิธีเปิด คาดอุณหภูมิแตะ 36 องศาเซลเซียสในสัปดาห์นี้ แม้ว่าสภาพอากาศที่มีฝนตกสลับกับอากาศในช่วงฤดูร้อน จะเป็นอุปสรรคในการแข่งขันกีฬาบางชนิด เช่น สเก็ตบอร์ดและเทนนิส จนต้องเลื่อนตารางการแข่งขัน แต่ด้านนักกีฬาก็ไม่หวั่น ต่างพร้อมลงสนามชิงเหรียญโอลิมปิก
So yeah, because yesterday and during the ceremony, <laughs> the opening ceremony was terrible. But I mean, we are all so excited to be here. So yeah, I mean, whatever the weather, <laughs> I'm happy. <laughs> For me, it's everything is fine.
หลังจากที่เกิดฝนตกระหว่างพิธีเปิด จนทำให้น้ำในแม่น้ำแซนปนเปื้อนมลพิษ แต่ด้านผู้จัดงานได้ยืนยันว่ายังสามารถจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำได้ตามกำหนดเดิม หลังจากนี้คาดว่าสภาพอากาศในปารีสจะแจ่มใสเอื้อต่อการเที่ยวชมกรุงปารีส
Yeah, it was a little bit of a dampener on things for the opening and a little bit sad to not have it in all its glory. But look, the sun's out now, people are out, it's just amazing. And Paris has really turned it on for us.
ส่วนเหรียญรางวัลปารีสโอลิมปิก 2024 ได้รับการออกแบบจากโชเม่ แบรนด์จิวเวลรี่สัญชาติฝรั่งเศสระดับตำนาน ที่มีประวัติการออกแบบมาอย่างยาวนาน ภายใต้เครือ LVMH โดยมีการใช้ชิ้นส่วนเหล็กของหอไอเฟลที่เหลือใช้จากการซ่อมแซม มาหลอมเป็นเหรียญรางวัล ซึ่งระหว่างที่มีการแข่งขันโอลิมปิก โรงกษาปณ์ฝรั่งเศสได้จัดนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของเหรียญโอลิมปิกด้วย